เมณฑกปัญหา วรรคที่เก้า ห้า นิพพานปัญหา แปดสิบสอง พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสนผู้เจริญ พระผู้เป็นเจ้ากล่าวคำว่า นิพพาน นิพพาน ดังนี้อันใด ก็พระผู้เป็นเจ้าอาจแสดงรูป สันฐาน วัย หรือประมาณแห่งนิพพานนั้น โดยอุปมา โดยเหตุ โดยปัจจัย หรือโดยนัยยะได้หรือ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร นิพพานเป็นธรรมชาติไม่มีส่วนเปรียบ เพราะฉะนั้น อาตมภาพไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งนิพพาน โดยอุปมาเป็นต้นถวายได้ พระราชาตรัสว่า ข้าพเจ้าไม่เคารพรับข้อซึ่งรูปเป็นต้นแห่งนิพพาน อันมีอยู่เป็นธรรมดา แต่หาปรากฏโดยอุปมาเป็นต้นหาได้ไม่ ขอพระผู้เป็นเจ้า อุปมาให้ข้าพเจ้าทราบโดยเหตุ พระเถระเจ้าทูลว่า ข้อซึ่งทรงพระปรารภนั้นทรงยกไว้ อาตมภาพจะให้บรมบพิตรทรงทราบโดยเหตุการณ์บัดนี้ มหาสมุทรมีอยู่หรือขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า มหาสมุทรนั้นมีอยู่ พระเถระเจ้าทูลว่า ถ้าว่าใครๆ ทูลถามบรมบพิตรอย่างนี้ว่า น้ำมหาสมุทรเท่าไหร่ และสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยมหาสมุทรเท่าไหร่ ฉะนี้ บรมบพิตรเป็นผู้อันเขาทูลถามอย่างนี้ จะทรงพยากรณ์แก่เขาว่ากระไร พระราชาตรัสว่า ถ้าว่าใครๆถามข้าพเจ้าอย่างนี้ไซ ข้าพเจ้าจะต้องตอบเขาว่า ท่านมาถามเราผู้ไม่ควรถาม การถามนั้นอันใครๆไม่พึงถาม เหตุว่าปัญหานั้นต้องยกเว้น มหาสมุทรอันนักปราชญ์ผู้ปรากฏในโลกไม่แก้ไขแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถจะกำหนดนับน้ำในมหาสมุทรและสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในนั้นได้ ข้าพเจ้าต้องตอบเขาอย่างนี้ พระเถระเจ้าทูลว่า เพราะเหตุไรเล่าขอถวายพระพร บรมบพิตรต้องตรัสตอบเขาอย่างนี้ ในเรื่องมหาสมุทรอันมีอยู่เป็นธรรมดา บรมบพิตรควรทรงคำนวณนับแล้วรับสั่งกับเขาว่า น้ำในมหาสมุทรเท่านี้ และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ อาศัยอยู่ในมหาสมุทรฉะนี้มิใช่หรือ พระราชาตรัสว่าไม่อาจบอกได้สิ เพราะว่าปัญหานั้นไม่ใช่วิสัย พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ใครๆไม่อาจกำหนดนับน้ำในมหาสมุทรซึ่งมีอยู่เป็นธรรมดา และสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในนั้นได้ฉันใด ใครๆไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งนิพพาน อันมีอยู่เป็นธรรมดา โดยอุปมาเป็นต้นได้ฉันนั้นแล ขอถวายพระพร ท่านผู้มีฤทธิ์ถึงซึ่งความเป็นผู้มีอำนาจในจิต พึงคำนวณนับน้ำในมหาสมุทรและสัตว์ทั้งหลายอันอาศัยอยู่ในนั้นได้ ก็แต่ท่านไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งนิพพาน โดยอุปมาเป็นต้นได้เลย ขอบรมบพิตรทรงสดับเหตุซึ่งว่า ใครๆไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งนิพพาน อันมีอยู่เป็นธรรมดา โดยอุปมาเป็นต้น แม้อื่นอีกให้ยิ่งขึ้นไป เทวดาทั้งหลายชื่อ อารูปกายิกา มีอยู่หรือขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่า เทพดาทั้งหลายชื่ออารูปกายิกามีอยู่สิ พระเถระเจ้าทูลว่า ก็บรมบพิตรอาจทรงแสดงรูปเป็นต้นแห่งอรูปกายิกาเทพดาทั้งหลายเหล่านั้น โดยอุปมาเป็นต้นได้หรือขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่าไม่อาจเลยพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ถ้าอย่างนั้น อรูปกายิกาเทพดาทั้งหลายไม่มีหรือขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่าอรูปกายิกาเทพดาทั้งหลายมีอยู่พระผู้เป็นเจ้า ก็แต่ใครๆไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งอรูปกายิกาเทพดาเหล่านั้น โดยอุปมาเป็นต้นได้ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ใครๆไม่อาจแสดงรูปเป็นต้น แห่งอรูปกายิกาเทพดาทั้งหลาย อันเป็นสัตว์มีอยู่โดยอุปมาเป็นต้นได้ฉันใด ใครๆก็ไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งนิพพานอันมีอยู่เป็นธรรมดา โดยอุปมาเป็นต้นได้ฉันนั้นแล พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสนผู้เจริญ นิพพานเป็นเอกันตสุขจริง ก็แต่ใครๆไม่อาจแสดงรูปเป็นต้นแห่งนิพพานโดยอุปมาเป็นต้นได้ ถึงกระนั้น การแสดงคุณแห่งนิพพาน เทียบเข้าด้วยเหตุทั้งหลายอื่น คงมีอยู่ หรือแสดงเหตุอะไรอะไรสักว่าชี้อุปมาก็คงมีอยู่ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร การแสดงคุณแห่งนิพพาน เทียบเข้าด้วยเหตุทั้งหลายอื่น โดยธรรมดาของตนย่อมไม่มี ก็แต่อาจแสดงเหตุอะไรอะไร สักว่าชี้อุปมาโดยคุณได้ พระราชาตรัสว่า ดีแล้ว พระผู้เป็นเจ้านาคเสนผู้เจริญ ข้าพเจ้าจะได้เหตุ สักว่าความชี้แจง แม้แต่โดยเอกเทศด้วยประการใด ขอพระผู้เป็นเจ้าแสดงโดยพลัน ด้วยประการนั้น และขอพระผู้เป็นเจ้า ดับความกระวนกระวายหัวใจของข้าพเจ้า และขอได้แนะนำข้าพเจ้าด้วยลม กล่าวคือ ถ้อยคำอันเยือกเย็นและไพเราะ พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร คุณหนึ่งประการแห่งดอกบัว คุณสองประการแห่งน้ำ คุณสามประการแห่งยา คุณสี่ประการแห่งมหาสมุทร คุณห้าประการแห่งโภชนะ คุณสิบประการแห่งอากาศ คุณสามประการแห่งแก้วมณี คุณสามประการแห่งจันแดง คุณสามประการแห่งสัปปิอย่างใส คุณห้าประการแห่งยอดภูเขา แต่ล้วนเป็นคุณควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสนผู้เจริญ คุณประการหนึ่งแห่งดอกบัว ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉน พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ดอกบัวอันน้ำไม่ซึมติดอยู่ได้ฉันใด พระนิพพานอันกิเลสทั้งปวง ก็ไม่ซึมติดอยู่ได้ฉันนั้นแล นี้แล คุณประการหนึ่งแห่งดอกบัว ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า คุณสองประการแห่งน้ำ ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่า พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร น้ำเป็นของเย็น เป็นของดับความกระวนกระวายเสียฉันใด นิพพานก็เป็นของเย็น เป็นของดับความกระวนกระวายคือกิเลสเสียฉันนั้น นี่เป็นคุณที่หนึ่ง น้ำเป็นของบำบัดเสียซึ่งความอยากน้ำ ของหมู่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายผู้เหน็ดเหนื่อย สะดุ้งกลัว อยากน้ำ และเร่าร้อนเพราะฤดูร้อนฉันใด นิพพานก็เป็นของบำบัดเสีย ซึ่งความกระหายกล่าวคือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สอง เหล่านี้แลคุณสองประการแห่งน้ำ ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า คุณสามประการแห่งยา ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ยาเป็นที่พึ่งแห่งสัตว์ทั้งหลาย ผู้อันพิษแห่งงูเป็นต้นเบียดเบียนแล้วฉันใด นิพพานก็เป็นที่พึ่งแห่งสัตว์ทั้งหลาย ผู้อันพิษกล่าวคือกิเลสเบียดเบียนแล้วฉันนั้น นี่เป็นคุณที่หนึ่ง ยาเป็นของกระทำที่สุดแห่งโรคฉันใด นิพพานก็เป็นของกระทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งปวงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สอง ยาเป็นของไม่ตายฉันใด นิพพานก็เป็นของไม่ตายฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สาม เหล่านี้แลเป็นคุณสามประการแห่งยาควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า คุณสี่ประการแห่งมหาสมุทรควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่า พระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร มหาสมุทรเป็นของศูนย์ ว่างจากซากศพทั้งปวงฉันใด นิพพานก็เป็นของศูนย์ ว่างจากซากศพ กล่าวคือกิเลสทั้งปวงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่หนึ่ง มหาสมุทรเป็นของใหญ่ และไม่เห็นฝั่งนี้และฝั่งนู้น ย่อมไม่เต็มด้วยน้ำที่ไหลมาทั้งปวงฉันใด นิพพานก็เป็นของใหญ่ ไม่มีฝั่งนี้และฝั่งนู้น ย่อมไม่เต็มด้วยสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สอง มหาสมุทรเป็นที่อยู่แห่งภูตใหญ่ทั้งหลายฉันใด นิพพานก็เป็นที่อยู่แห่งภูตใหญ่ทั้งหลายผู้ขีณาสพ ไม่มีมลทิน ถึงซึ่งกำลัง และเป็นผู้มีความเป็นผู้สามารถ คือพระอรหันต์ทั้งหลายมากฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สาม มหาสมุทรเบิกบานแล้วด้วยดอกไม้ กล่าวคือคลื่นละลอกไพบูลย์ มีอย่างต่างๆอันนับไม่ได้ฉันใด นิพพานก็เบิกบานแล้วด้วยดอกไม้ กล่าวคือวิชชาและวิมุตติ อันบริสุทธิ์ไพบูลย์ มีประการต่างๆอันนับไม่ได้ฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สี่ เหล่านี้แลเป็นคุณสี่ประการ แห่งมหาสมุทรควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า คุณห้าประการแห่งโภชนะ ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร โภชนะเป็นของทรงอายุแห่งสัตว์ทั้งปวงไว้ฉันใด นิพพานอันบุคคลกระทำให้แจ้งแล้ว ก็เป็นของทรงอายุไว้ เพราะความที่ชราและมรณะหายไปฉันนั้น นี่เป็นคุณที่หนึ่ง โภชนะเป็นของยังกำลังแห่งสัตว์ทั้งปวงให้เจริญฉันใด นิพพานอันบุคคลกระทำให้แจ้งแล้ว ก็เป็นของยังกำลังฤทธิ์แห่งสัตว์ทั้งปวงให้เจริญฉันนั้น นี้เป็นคุณที่สอง โภชนะเป็นเครื่องเกิดพันนะแห่งสัตว์ทั้งปวงฉันใด นิพพานอันบุคคลกระทำให้แจ้งแล้ว ก็เป็นเครื่องเกิดพันนะ คือคุณความดีแห่งสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สาม โภชนะเป็นของระงับความกระวนกระวายแห่งสัตว์ทั้งปวงเสียฉันใด นิพพานอันบุคคลกระทำให้แจ้งแล้ว ก็เป็นของระงับความกระวนกระวาย คือกิเลสแห่งสัตว์ทั้งปวงเสียฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สี่ โภชนะเป็นของบรรเทาความเป็นผู้มีกำลังชั่ว ด้วยสามารถความหิวแห่งสัตว์ทั้งปวงเสียฉันใด นิพพานอันบุคคลกระทำให้แจ้งแล้ว ก็เป็นของบรรเทาความเป็นผู้มีกำลังชั่ว ด้วยสามารถความหิว กล่าวคือความทุกข์ทั้งปวงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่ห้า เหล่านี้แล คุณห้าประการแห่งโภชนะ ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า คุณสิบประการแห่งอากาศ ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร อากาศย่อมไม่รู้เกิดหนึ่ง ย่อมไม่รู้แก่หนึ่ง ย่อมไม่รู้ตายหนึ่ง ย่อมไม่จุติหนึ่ง ย่อมไม่เกิดอีกหนึ่ง ยากที่อะไรอะไรจะข่มเหงได้ และอันโจรลักนำไปไม่ได้หนึ่ง ไม่อาศัยอะไรอะไรหนึ่ง เป็นที่ไปแห่งนกหนึ่ง ไม่มีเครื่องกางกั้นหนึ่ง หาที่สุดมิได้หนึ่งฉันใด นิพพานก็ย่อมไม่รู้เกิดหนึ่ง ย่อมไม่รู้แก่หนึ่ง ย่อมไม่รู้ตายหนึ่ง ย่อมไม่จุติหนึ่ง ย่อมไม่เกิดอีกหนึ่ง ยากที่อะไรอะไรจะข่มเหงได้ และโจรลักนำไปไม่ได้หนึ่ง ไม่อาศัยอะไรอะไรหนึ่ง เป็นที่ไปแห่งพระอริยเจ้าหนึ่ง ไม่มีเครื่องกางกั้นหนึ่ง หาที่สุดมิได้หนึ่งฉันนั้น เหล่านี้แล คุณสิบประการแห่งอากาศ ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า ก็คุณสามประการแห่งแก้วมณี ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร แก้วมณีเป็นของให้ผลที่ใครๆอยากได้ฉันใด นิพพานก็เป็นของให้ผลที่ใครๆอยากได้ฉันนั้น นี่เป็นคุณที่หนึ่ง แก้วมณีกระทำความร่าเริงฉันใด นิพพานก็กระทำความร่าเริงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สอง แก้วมณีกระทำประโยชน์ให้รุ่งเรืองขึ้นฉันใด นิพพานก็กระทำประโยชน์ให้รุ่งเรืองขึ้นฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สาม เหล่านี้แล คุณสามประการแห่งแก้วมณี ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า คุณสามประการแห่งแก่นจันแดง ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร แก่นจันแดงเป็นของที่หาได้ด้วยยากฉันใด นิพพานก็เป็นของที่หาได้ด้วยยากฉันนั้น นี้เป็นคุณที่หนึ่ง แก่นจันแดงเป็นสิ่งที่ไม่มีของหอมอื่นจะเสมอฉันใด นิพพานก็เป็นธรรมชาติไม่มีของหอมอื่นเสมอฉันนั้นนี่เป็นคุณที่สอง แก่นจันแดงเป็นของอันบุคคลผู้ดีสรรเสริญฉันใด นิพพานก็เป็นธรรมชาติอันพระอริยบุคคลสรรเสริญฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สามนี้แลคุณสามประการแห่งแก่นจันแดง ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่า ก็คุณสามประการแห่งสัปปิอย่างใส ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร สัปปิอย่างใส เป็นของถึงพร้อมด้วยสีฉันใด นิพพานก็เป็นของถึงพร้อมด้วยสีกล่าวคือคุณความดีฉันนั้นนี่เป็นคุณที่หนึ่ง สัปปิยังใสเป็นของถึงพร้อมด้วยกลิ่นฉันใด นิพพานก็เป็นของถึงพร้อมด้วยกลิ่นกล่าวคือศีลฉันนั้นเป็นคุณที่สอง สัปปิยังใสเป็นของถึงพร้อมด้วยรสฉันใด นิพพานก็เป็นของถึงพร้อมด้วยรสฉันนั้นนี่เป็นคุณที่สาม เหล่านี้แลเป็นคุณสามประการแห่งสัปปิยังใส ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสถามว่า ก็คุณห้าประการแห่งยอดภูเขา ควรเทียบกับนิพพานเป็นไฉนเล่าพระผู้เป็นเจ้า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ยอดภูเขาเป็นของสูงฉันใด นิพพานก็เป็นของสูงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่หนึ่ง ยอดภูเขาเป็นของไม่หวั่นไหวฉันใด นิพพานก็เป็นของไม่หวั่นไหวฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สอง ยอดภูเขาเป็นของยากที่จะขึ้นไปได้ฉันใด นิพพานก็เป็นของยากที่กิเลสทั้งปวงจะขึ้นไปได้ฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สาม ยอดภูเขาเป็นที่ไม่งอกขึ้นแห่งพืชทั้งปวงฉันใด นิพพานก็เป็นที่ไม่งอกขึ้นแห่งกิเลสทั้งปวงฉันนั้น นี่เป็นคุณที่สี่ ยอดภูเขาเป็นของพ้นพิเศษแล้ว จากความเป็นที่ยินดียินร้ายฉันใด นิพพานก็เป็นของพ้นพิเศษแล้วจากความยินดีและยินร้ายฉันนั้น นี่เป็นคุณที่ห้า เหล่านี้แลคุณห้าประการแห่งยอดภูเขา ควรเทียบกับนิพพาน พระราชาตรัสว่าดีแล้วพระผู้เป็นเจ้านาคเสน ข้อวิสัชนาปัญหาของพระผู้เป็นเจ้านั้นสมอย่างนั้นข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น